สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเราไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้กันนะคะ แท่งนี้ถือว่า confirm ได้นะ เป็นแท่งสมบูรณ์ เส้นเริ่มเรียงนะคะ รอย่อขึ้นไปค่ะ โอเค เราได้ราคาค่อนข้างดีนะคะ แต่ถ้าดียิ่งขึ้นก็คือรอให้เขาย่อถึงเส้นสีน้ำเงินนะคะ แนวตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือแท่งคอนนะคะ ทะลุแนวตรงนี้มาแล้วนะคะ บ่งบอกว่ามีแรงลงนะคะ อันนี้เป็นเทรนขาลงเนาะ ตรงนี้บริเวณแนวนะคะ ทะลุเรียบร้อยแล้ว แท่งสมบูรณ์ SMA 3 เส้นเริ่มเรียงลง แล้วก็เส้นขอบ BB ฉีกลงนะคะ แท่ง confirm แท่งนี้นะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ อยู่ตรงจุดเริ่มเรียงพอดีนะคะ แล้วก็เส้นขอบ BB ฉีกลง MACD ก็ลงนะคะ แล้วก็ นะคะ Sto อยู่ในโซนสูงๆ ตัดลงแบบนี้นะคะ ทุกอย่างเข้าเงื่อนไข ดีดไปแท่งใหม่ รอย่อซื้อลงนะคะ อันนี้เป็นเทรนขาลงชัดเจนเลยค่ะนะคะ สังเกตเห็นชัดเลย อันนี้เป็นเทคนิคจีบเรียงลงนะคะ อันนี้เทรดตามเทรนเนาะ โอเค ไม้นี้ก็ชนะตามเงื่อนไขค่ะ ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้ทดลองได้ใช้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคจีบเรียงและเทคนิคตัดบนตัดล่างนะคะ เราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครสนใจที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้นะคะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรามีกลุ่มไลน์ให้ได้เรียนรู้ข้อมูลฟรีตลอดชีพค่ะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ